โอเค ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันมีส่วนย่อยที่เรียกว่า nucleic acid ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน โดยโครงสร้างตรงกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่า deoxyribose หรือว่า ribose แล้วแต่ว่าเราสนใจ ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ เนาะ และตำแหน่งที่ หนึ่ง ของ deoxyribose เนี่ยมันจะถูกเชื่อมด้วยเบส ซึ่งเบสเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ประเภทคือ A T C G มันจะแล้วแต่นะว่ามันอะไรมาติด แล้วก็ตรงตำแหน่งที่ ห้า เนี่ยจะมีหมู่ฟอสเฟตมาติด ซึ่งอันเนี้ยโครงสร้างเนี้ยเขาเรียกว่า หนึ่ง หน่วย nucleic acid แล้วสิ่งที่ทำให้เกิด ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ ก็คือ nucleic acid เนี่ยมันต่อกัน ต่อกันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นสายยาว ซึ่งมันต่อกันยังไง มันต่อกันก็ตรงหมู่ฟอสเฟตนั่นแหละ เพราะว่าหมู่ฟอสเฟตมันเป็นประจุลบใช่ไหม มันเลยทำให้มันสามารถไปต่อกับตำแหน่งที่ สาม ของ nucleic acid ตัวอื่นได้ อย่างที่เห็นภาพนี้เลย ซึ่งพอมันต่อต่อขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม มันจะมีปลายที่เรียกว่าปลาย ห้า ปลาย ห้า ก็คือตรงที่มันเป็นหมู่ฟอสเฟต แล้วปลาย สาม ก็คือจุดที่จุดที่มันไม่มีอะไรมาต่อแล้ว อะไรประมาณนี้ เขาก็จะกำหนดตำแหน่ง ดี เอ็น เอ กำหนดปลาย ดี เอ็น เอ ไว้อย่างนี้ว่าปลาย ห้า คือหมู่เป็นหมู่ฟอสเฟต ปลาย สาม คือหมู่ที่จุดที่ไม่มีอะไรมาต่อแล้ว อะไรประมาณนี้